กลัวการสร้างเว็บไซต์ต้องฟังคลิปนี้นะคะ พี่จะสรุปให้ประมาณ เจ็ด ขั้นตอนในการสร้างเว็บไซต์นะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์จนไปถึงการโปรโมทนะคะเรามาฟังกันไปทีละข้อนะคะสำหรับข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ วิเคราะห์ตามความต้องการนะคะ ขั้นตอนแรกลูกค้า ต้อง รู้นะคะว่า จะทำเว็บเกี่ยวกับอะไร ก็อย่างเช่น อาจจะเป็นเว็บให้ข้อมูล หรือว่าเป็นเว็บขายสินค้านะคะ จากนั้นคนรับทำนะคะ เมื่อได้รับ requirement มาแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มในการออกแบบดีไซน์นะคะก็อย่างเช่นส่วนของ ยู ไอ ยู ไอ ก็คือเป็นส่วนที่ ให้ผู้ใช้เห็นถึงความสวยงามนะคะส่วน ยู เอ็กซ์ ก็คือ บ่งบอกถึงเขาเรียกว่าการใช้งานที่ทำให้ผู้ใช้มีความรู้สึก ถึงการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะเมื่อได้ ส่วนของการออกแบบมาแล้วนะคะ มันจะมาขั้นตอนที่สามก็คือการพัฒนาเว็บไซต์นะคะก็จะมีด้วยกันสองส่วน ก็จะมีส่วนของ Front End แล้วก็ส่วนของ Back End นะคะ ส่วนของ Front End ก็คือส่วนที่ผู้ใช้ สามารถที่จะเข้าใช้งาน แล้วก็เห็นความสวยงาม ของเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ Back End ก็คือส่วนหลังบ้าน ที่มีไว้ให้สำหรับแอดมินหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการนะคะ เมื่อได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อสี่กันต่อนะคะสำหรับข้อสี่นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการทดสอบเว็บไซต์นะคะเมื่อเราทำ ข้อสามมาเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างเช่น test การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะคะ จากนั้นก็จะมาถึงข้อห้านะคะก็คือการนำไปใช้งานจริง ก็คือนำเอาเว็บไซต์นะคะขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์หรือว่า hosting นะคะ หลังจาก นำขึ้นใช้งานจริงแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการบำรุงรักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูแลการใช้งานหรือว่าอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะ ส่วนข้อเจ็ดข้อสุดท้ายนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการโปรโมทเว็บไซต์ ไม่ว่าจะโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย หรือว่าการยิง ad โฆษณานะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงการทำ เอส อี โอ หวังว่าเพื่อนๆหรือว่าผู้ประกอบการหรือว่าใครที่กำลังกลัวการสร้างเว็บไซต์นะคะ ก็ พิมพ์บอกกันได้นะคะฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงขึ้นมาบ้างแต่ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในการทำเว็บไซต์นะคะก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งมีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะคะและพี่ก็เป็นคนออกแบบดีไซน์เว็บรวมถึงการเขียน coding ทาง Front End Back End ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนระบบก็จะรองรับเรื่องการทำ เอส อี โอ ให้ด้วย รวมไปจนถึงการแนะนำเรื่องการทำการตลาด ให้กับลูกค้านะคะยังไงก็ติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ